อยู่อยู่อยู่ หุ่นหุ่นหุ่น โอ้ เอาละเอาละโอ้ อุ้ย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  ว้ายโอ้ยยะ อ้าวพี่น้อง เหยื่อปูนะครับผมหลังนี้ว่ามันดึงแล้วครับ นั่นนั่น นั่นโอ้ยยะ โอ้ยตัวว่าไงปานใดครับอืม รุดจำบ่หัน รุดจำบ่หัน โอ้ยังอยู่ยังอยู่ อืม นี่ครับ ว่ามันสีใหญ่ครับเหยื่อปูมาแล้วครับผมแต้มแรก เหยื่อปูน้อยครับ ตัวน้อยกินเหยื่อปูว่ะ พี่น้อง ฮะ เนี่ย ลักษณะ เนี่ย เอาพี่น้องวันที่สองของการใส่เหยื่อเขียดครับ อยู่ให้บ่ ผมรู้สึกว่า ดึงครับ หลังนี้ แต่ว่ามันอยู่ให้บ่ อุ้ย พุ่นพุ่นพี่น้อง อยู่อยู่อยู่ พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ เอาละเอาละโอ้ อุ้ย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  ว้ายโอ้ยยะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อมือนี้วันที่สองสิเขาวันที่สามแล้วใส่ตอนเช้าครับ มือนี้ ตอนแรกของวันที่สองครับ สิอยู่ให้บ่เพราะว่าแนวใส่กับบ่ได้เอามาครับ เป็นผลแล้วพี่น้องเอ้ยเหยื่อเขียดโอ้แม่น เหยื่ออีปู ใจเย็นเด้อลูกเด้อ ใจเย็นเด้อลูก ไงไง ใหญ่พี่น้องใหญ่ ปูน้อยทำงานแล้ว ว้าว เบิ้งครับเบิ้ง โห พี่น้องเอ้ย มาแล้วสมกับการล่อคอยครับผม สมกับการล่อคอยพี่น้องให้ห้องให้แห้งเด้อเถอะ เต็มเต็ม ดีใจครับผม เต็ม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  อย่า พี่น้องเอ้ย พี่น้องให้ห้องเด้อเถอะ วันที่สอง วันที่สองย่ามแรงครับ ย่ามวันที่สองย่ามแรง ย่ามเสามาเบิงบ่มีหยังครับ บ่มีหยัง หลังจากได้ ได้ปลาปลาหยังก่อน หลังจากได้ปลาอัน ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง ใส่ไว้ย่ามเสามาเบิงย่ามแรงปลาคอน้อยได้ตัวหนึ่งอันนี้วันที่สองของ อันนี้วันที่สอง ย่ามแรงครับผมย่ามเสามาบ่มีหยัง นี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ได้ห้องแล้วมาเด้อขวัญเอ้ย อืม เด้อเด้อเด้อนี่ครับเสียเบิ้ง ติดปากครับ ติดปากลักษณะนี้ครับนี่ ติดหมองแข็งครับยู่ครับ เบ็ด เบ็ดเดี๋ยวสิบอกพี่น้องเลย ปลดเรียบร้อยครับผม สมกับการล่อค่อยครับ อ่ะ เบ็ดตาละข้าง เบอร์หนึ่ง แบบสั่นนะครับเด้อมันสิมีหู้ครับ แบบสั่นครับ แข็งครับผม เอาอยู่ คมเงียงไง ปลดแถบบ่ออกเอามันมันครับ ครับผมพี่น้อง เสาร์วันที่สาม ฝนตกครับ มายาม บ่มีหยังน้ำท่วมอีปู อีปูไต่ขึ้นกอเขาแปะมือสุหลังครับผม ปลามามันก็บ่เห็นแต่แล้ว เอาก็เลยแก้ไขไหมเอาอีปูขึ้นครับ เพื่อน้ำขึ้นน้ำจักหน่อย เดี๋ยว ยามมื้อแลง ของวันที่สามจังมาเบิ่งกันไหมครับ นี่ครับพี่น้อง ฝนตก ตามออกมาไต่เขียดไปหาใส่เบ็ดน้ำครับผมพี่น้องเขียดก็ได้หลายเตียวแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปหาใส่ ฝนฝนเสาตกนี่ก็ ลูกไปอยู่ลูกนี่ออกอะ ไปลุยเยี่ยเขียดกันครับผมพี่น้องว่าว่าไต่เขียดไว้แล้ว ฮะ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มาเบิ่งเสาร์วันที่สี่ครับ มือนี้ถือจังไดบ่ถือจังไดก็สิเก็บครับ เก็บตัวเบ็ด เอา โอ้ยถือมินมินตัวนี้ไหม เออสีไหมเว้ย แต้มที่สามของคลิปนี้แล้วครับผม มันมัน เบ็ดเขาสีสนิมหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเสียน้ำอยู่สามสี่มือ <laughs> รุดหรือบ่หัน รุดไป อุ้ย ไปแล้ว รุดแล้ว อืม ปลาอยู่ใส่หัน รุดหรือเปล่า โอ้ท่านรุดบ่ท่านรุด เออ สีนี่ไหม มีแนวตักกับอุ่นใจครับ <laughs> เยปูหน่อยเฮ้า ปลางามๆครับ มือนี้หมานครับผมสองแต้ม นะ คือแล้วคือแล้ว ครับผมพี่น้อง สำหรับเหยื่อปูเฮากะ ใส่สามมือสี่มือ ปากเบ็ดจนมาขึ้นขี้สนิมหมด ได้ปลาอยู่อัน สี่ตัวครับ ได้ปลาอยู่สี่ตัว ได้ปลาของใหญ่ตัวหนึ่งกับไข่อยู่พี่น้องเนาะ อ่ะ ไม้มันอาจจะ ปลาบ่ทันใหญ่แล้วก็ปลา ปลามันตัวน้อยก็สิกินปูนะมันบ่ ขันบ่ใหญ่อีหลีก็บ่กินปูครับผม แล้วอีกอย่างปลาใหญ่มันก็บ่มี ได้ปลาเขาใหญ่ตัวเดียว ถ้ามันปลาใหญ่มีหลายๆนี่พี่น้องเอ้ย กินปูหน่อยที่เด็ดเลยล่ะ แต่มันอยากจะกินซาเนี่ยจักหน่อย นี่ครับไต่เขียดมานำเขียดก็ได้หลายเติบแล้วล่ะเดี๋ยว มื้อแลงนี่สิเอาเหยื่อ เหยื่อเขียดมาใส่เบิ่งครับผม สำหรับตัวผมเหยื่อเขียดนี่บ่ทันเคยใส่เสียเดะครับ ไปถ่ายคลิปก็มีแต่พ่อใหญ่ใส่ครับ เขียดผมหลายแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงคันฝนบ่ตกแห้ง นี่ครับ ฟ้าฮ้องบึ้มๆอยู่ เอา เดี๋ยวเหยื่อเขียด มาใส่ให้พี่น้องได้รับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้คือเก่าสิบ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปครับผมพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ ฝนตกมาอีกแล้วครับผม